นมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ พระครูวินัยทร สายันสุภัทโท เจ้าวาดวัดหนองม่วง ตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ได้มีการหล่อพระปางมารวิชัย หลวงพ่อทันใจหน้าตักกว้าง4 ศอก เริ่มหล่อมาตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 คือเมื่อวานนี้เป็นองค์แรก เนื่องในวันแม่แห่งชาติ และวันนี้ก็มีการหล่อองค์ที่สองสำเร็จลุล่วงไปแล้วด้วยดี
ผมสาธุ
พรุ่งนี้จะเป็นการหล่อองค์ที่3ขอเรียนเชิญ ญาติโยม สาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย ร่วมหล่อพระ เพื่อบูชาคุณพระพุทธเจ้า และทอดพระป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรมของทางวัดที่สร้างมานาน แต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จ เนื่องจากได้มีการชำรุดทรุดโทรมลง อาตมาภาพได้มาเป็นเจ้าวาดที่วัดแห่งนี้เมื่อปี 2563 ถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลา 3 ปีเศษ ได้บูรณะวัด เพื่อให้เป็นถาวรวัตถุ ให้พุทธศาสนิกชนได้ขึ้นมาทำบุญกราบไหว้สักการะหลวงพ่อใหญ่พระพิทักษ์อัมพวัน ซึ่งเป็นพระคู่บ้านของพี่น้องชาวบ้านหนองม่วง จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน
ต่อเลย
ร่วมหล่อพระเพื่อเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า เพื่อฝากไว้ในบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ยังมีการหล่ออีกจำนวน 3 วัน 3 องค์ จะแล้วเสร็จในวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ถ้า ผู้ใจบุญทั้งหลาย ไม่สามารถมาร่วม หล่อพระที่วัด ก็ ร่วมทำบุญได้ โดยการโอนปัจจัย สาธุ เข้าบัญชีวัดหนองม่วง ธนาคารธกส.หมายเลขบัญชี 020 214 479 476 ขอทวนให้ญาติโยมได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง หมายเลขบัญชี 020 214 479 476 เป็นบัญชีของทางวัดเพียงบัญชีเดียวเท่านั้น ขอ ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมสร้าง องค์พระ ปางมารวิชัยหลวงพ่อทันใจ ฝากไว้ในบวรพระพุทธศาสนา ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมทำบุญโดยพร้อมเพรียงกันในวันที่ 14 15 16 สิงหาคมนี้ ขอเจริญพร
สาธุ ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เป็นวันที่2วันละที่2นะครับผมพี่ๆเพื่อน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0สวัสดีครับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
วัดหนองม่วงเรานะครับ
พุทธศาสนิกชนทั้งหญิงและชายทุกท่าน วันนี้ก็ตรงกับ
ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ
วันอาทิตย์ วันที่ 13 สิงหาคม ทางวัดหนองม่วงก็มีการหล่อพระ ท่านใดได้ ลงชื่อและก็นามสกุลไว้
ส่วน ด้านนี้ก็เป็นด้าน
ได้ใส่ใต้ฐานหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่
หลวงพ่อใหญ่นะครับ หลวงพ่อใหญ่
ก็ขอเชิญได้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
ส่วนด้านนี้ก็เป็น
299 บาท
ทางด้าน
แล้วก็จดชื่อลงสกุลไว้
ส่วนของ
มี สีขาวกับสีเหลืองนะครับเลือกเปลี่ยนได้พี่น้อง
ที่จะเป็นเปลี่ยน แลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยน
ตามอัธยาศัยนะครับ
มวลสารต่างๆครับ
ทำได้ ได้บรรจุไว้ใต้ฐานหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่
แลกเปลี่ยนมวลสารต่างๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆ
เดี๋ยวได้เวลา ไปทำพิธีหล่อนะครับ
กิจกรรมวันที่2นี้ก็เริ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ
ขณะนี้ก็ 8:40 น.นะครับ เดี๋ยวคุณเจ้าจะดำเนินรายการ
ภาพจะย้อนแสงนิดๆนะครับผม
หล่อพระ ก็ขอเชิญได้นะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่
ส่วนมวลสารที่
ยังไม่ได้จับจองเปลี่ยนพระ
ญาติสาธุชน ที่เข้ามาเปลี่ยนก็ประมาณนี้นะครับ
ทันใจเพื่อ จดชื่อ นามสกุลใส่ไว้แล้วก็เอาไว้ใต้ฐาน
เป็นรูป
หลวงพ่อทันใจ
องค์พระนะครับ
องค์ใหญ่นะครับ ที่จะทำการหล่อสืบต่อไป ก็ขอเชิญได้นะครับพี่น้อง จดชื่อได้เลยครับจับจองได้เจ้าของนะครับ
เป็นซุ้ม
แลกเปลี่ยนได้เลยครับลองดูได้
หน้าหลวงพ่อใหญ่นะครับ ครับส่วนซุ้มด้านนี้ก็เป็นซุ้มกองอำนวยการนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆ ทุกอย่างก็เตรียมการไว้ รับรองหรือว่าต้อนรับญาติสายบุญที่เดินทางเข้ามาในวัดหนองม่วงเรานะครับ แวะไปผ่านมาอย่าลืมมาทำบุญกับวัดเรานะครับผม ยินดีต้อนรับเสมอนะครับ วันนี้เป็นวันที่2วาระที่2นะครับ ทั้งหมดจะไปจบที่วันที่16นะครับผมพี่ๆเพื่อนๆ ก็ทำบุญตามวันเกิดนะครับ ที่เขียนไว้นะครับผมจด ป้ายไว้วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคาร แล้วก็มาวันพุธ วันพุธกลางคืนครับ แล้วก็มาวันพฤหัสวันศุกร์
99 บาท
วันเสาร์นะครับผม ก็ทางฝ่าย เจ้าหน้าที่หรือว่าหลวงพ่อก็ให้บริการอยู่นะครับแลกเปลี่ยนครับผม อนุโมทนาร่วมนะครับสาธุสาธุสาธุครับ ครับองค์พระที่ส่วนหล่อไปเมื่อวานได้แกะแม่พิมพ์ออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
วันนี้
ก็จะเหลือต่อเติมหรือเพิ่มเติมก็คือ
เดี๋ยวได้เวลาพระพุทธเจ้าจะ
เป็นด้านส่วนแขนนะครับ แขนด้านซ้าย
ทานให้พี่น้องทราบ
ก็รอช่างที่จะมาตกแต่งอยู่นะครับผม
ว่าเวลาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้โรงทานจาก
อนุโมทนาร่วมกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆ
หนองเกาะ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
องค์ถัดไปก็นี่ครับวันนี้ที่จะหล่อต่อ
วันนี้ก็ตรงวันอาทิตย์ พี่น้องก็ราชการนักเรียนเด็กเล็กเด็กโต
ครับ เป็นองค์ที่สองวาระที่สองนะครับ
ผ่อน นะครับก็ร่วมบุญกับทางวัดหนองม่วง
องค์นี้นะครับผม
อยู่ตำบลนิคมกระเสียวหมู่ 1อำเภอด่านช้าง ก็ขอเรียนเชิญได้นะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
ประมาณนี้ครับมวลสารต่างๆก็จะบรรจุอยู่ใต้ฐานนะครับ หรือบนองค์พระก็มีการบรรจุเหมือนกันนะครับ
สาธุชนที่ใจบุญทุกท่าน ก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกันหล่อพระ เปลี่ยนพระทันใจจารึกชื่อไว้
ช่วงนี้ก็ยัง ไม่ถึงเวลานะครับยังเช้าอยู่นะครับพี่เพื่อนๆยังตอนเช้าอยู่เวลาก็ยังไม่ถึง
นามสกุลไว้ และใส่ไว้ใต้ฐาน นะครับ
เวลานั้น 9โมงนะครับ
ขอเรียนเชิญได้ทุกท่านนะครับพี่น้อง
9 โมง ครับก็ยังเหลืออีก3วาระนะครับ
ขอเรียนเชิญนะครับ
ไปถึงวันที่16นะครับ3วาระนะครับผม
วันนี้ก็เป็นวันที่2ในการหล่อพระ
ครับ
เราจะหล่อกัน5 วันนะครับ
ตามโฆษกประกาศบอกนะครับผมพี่บินเพื่อน
12 13 14 15 16 นะครับ
ครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นสะพานบุญให้วัดหนองม่วงด้วยนะครับสาธุสาธุครับผม อนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุ
โทษทีครับ ไป
ครับสังเกตได้ที่โต๊ะรับรองนะครับ
หัวใจ ได้นะครับเทน้ำผึ้งใส่แก้วแล้วใส่อยู่ในมือบรรจุในหัวใจ
สังเกตได้ที่โต๊ะรับรองก็ยังไม่มีแขกมานะครับผม
ได้
หรือว่าฝ่ายประธานเจ้าภาพต่างๆก็ยังไม่มาไม่ถึงนะครับเพราะเวลานั้นยังเหลืออยู่ประมาณสัก
ใส่ได้นะครับฐานที่มีฐานพระ ที่ยังไม่หล่อก็ใส่ไว้ได้นะครับ
2 ชั่วโมงประมาณนะครับ 2 ชั่วโมง
ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานให้ดีนะครับ
ส่วนด้านนู้นก็เป็นอ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนน้ำเขื่อนเก็บน้ำ
มาเดินทางกันไปตั้งใจกันมาก จะมาร่วมอนุโมทนาบุญกัน
กระเสียวนะครับ ด้านหน้าองค์พระไปทาง
แผ่นทองก็มีนะครับเปลี่ยนแผ่นทองได้
ด้าน ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
มีบุญหลายอย่าง
ตะวันออกเฉียงใต้ครับ
นะครับมาดูได้แล้วก็เดี๋ยวมีพระคุณเจ้าหรือเจ้าหน้าที่ชี้แนะบอกทางให้
เป็นทิวทัศน์หรือว่าแลนด์มาร์คที่สวยงาม ทีเดียวครับพี่ๆเพื่อนๆ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้อง
ใครไปผ่านมาอย่าลืมมาเยี่ยมชมนะครับผม <laughs> ครับ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่ม
หัวใจใส่น้ำผึ้งนะครับ
ญาสายบุญก็เริ่มเดินทางทยอยมาเรื่อยๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆเริ่มทยอยเดินทางมาเรื่อยๆตามลำดับนะครับ
แล้วแต่ทำบุญนะครับเทน้ำผึ้งหนึ่งแก้วใส่หัวใจ นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้อง ท่านเอาทุกคน
ครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนโรงทานนะครับผม
จับจองได้นะครับ 299 บาท
โรงทานก็จะมี
299 บาท
หลายอย่างครับแม่ค้าก็ยังมายังไม่ถึงเลยนะครับบางช่วงบางตอน
เรียกจารึกแผ่นทองก็ได้ นะครับ
สังเกตได้ที่โต๊ะนะครับ สังเกตได้ที่โต๊ะแม่ค้าก็ยังว่างอยู่ครับ เวลานั้นก็ยังมาไม่ถึงเนาะครับ มาร่วมอนุโมทนาร่วมกันครับพิธีการหล่อพระของหลวงพ่อวันนี้วาระที่2นะครับ
คุณได้นะครับเล็กก็ 299 ใหญ่ 299 บาทเลือกได้
สาธุสาธุร่วมกันนะครับสาธุ ครับจบพิธีการบวงสรวงไปครับไปดูญาติสายบุญเรา เพื่อจะหิ้วปูนหรือว่าผสมปูนมา เทลงที่องค์พระองค์ที่2นี้นะครับวาระที่2ครับผมไปด้วยกันครับ ไปชมด้านลงโม่ปูนนะครับที่ผสมปูนใส่มวลสาร ไปพร้อมกันครับ
เดี๋ยวนะครับพี่น้องเชิญนะครับ
ครับพี่ๆเพื่อนๆครับขณะนี้พระอนุเถรานุเถระหรือพระอาจารย์ต่างๆที่เข้ามามุทิตาจิตได้เจริญภาวนาหรือพุทธคุณธรรมคุณ ครับผมอนุโมทนาร่วมกันนะครับฟังพระ รับศีลรับพรไปร่วมกันครับสาธุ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 อนุโมทนาร่วมกันนะครับ ครับส่วนด้านเทปูนก็เริ่มขึ้นแล้วครับฝ่ายช่างต่างๆหรือญาติสายบุญต่างๆก็เริ่มประจำตำแหน่งเพื่อจะหิ้วปูนส่งต่อกันเพื่อจะไปเทบนองค์พระแล้วนะครับ ผมอยู่ด้วยกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆ อนุโมทนาร่วมกันนะครับเป็นพิธี เทปูนหล่อพระ5พระองค์นะครับองค์นี้เป็นองค์ที่2นะครับ อนุโมทนาร่วมกันนะครับเพื่อเป็นบุญกุศลทางวัด เรา วัดหนองม่วงนะครับผม อนุโมทนาร่วมหลวงพ่อครับสาธุสาธุสาธุ ครับกิจกรรมเริ่มแล้วครับ ส่วนประธานก็ได้เทไปก่อนนะครับมาไม่ทัน <laughs> มาไม่ทันเก็บภาพครับ ขออนุโมทนาร่วมประธานไปด้วยนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆ กิจกรรมเริ่มแล้วนะครับพิธีการหล่อ
เชิญนะครับพี่น้อง ท่านใดที่จะร่วมหล่อพระ เชิญนะครับเข้าแถวได้เลยครับ เรามี ขามาก็หิ้วปูนขากลับก็ กระป๋องครับกระป๋องเปล่า นะครับ เบียดกันหน่อยเข้าแถว จะได้บุญได้กุศลทั่วๆกัน นะครับเชิญได้นะครับพี่น้อง สาธุชนที่ใจบุญที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่สอง ในการหล่อพระหลวงพ่อทันใจ องค์ที่สองนะครับวันนี้ เราเวลา5 โมงเย็นนะครับ ก็จะเริ่มหล่อฐาน ขององค์ที่สามสืบต่อไปวันนี้นะครับช่วง5 โมงเย็น และที่นี้เวลา 9:09 น.โดยประมาณก็จะเริ่มหล่อองค์ที่สาม สืบต่อไป หล่อทุกวันนะครับ วันละหนึ่งองค์ ไม่ได้กราบแล้วครับเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวรอนิมนต์ รอบหนึ่งสองรอบนะครับ วันนี้ก็มีพระคุณเจ้า จากวัดดอนแย้ วัดเขาสวรรค์ วัดหนองปอก วัดหนองเสือเต้น แล้วก็วัดดงปอ ครับวัดหนองม่วง วัดปาขี <laughs> จำไม่ค่อยได้ ครับ เดี๋ยว จะยันโต9จบ3รอบ ก็รอบละ3จบ นี่รอบที่1 3จบผ่านไปแล้วเดี๋ยวรอฟัง รอบที่2สืบต่อไป ก็ขอนิมนต์รอบ2เลยครับอีก3จบ นิมนต์เลยครับ
ครับพี่ๆเพื่อนๆครับ ญาติสายบุญทุกท่านกำลังหิ้วปูนหรือผสมปูนเพื่อจะนำไป เทลงแม่พิมพ์แล้วนะครับแถวนั้นยาวทีเดียวครับไป ดูกัน ว่าจะยาวแค่ไหนไปดูกันครับว่าแถวยาวไหม ปูนนั้นได้ส่งต่อกันไปเรื่อยๆตามกระป๋องนะครับ ไปดูครับนู้นแถวยาวไปนู้นเลยนะครับผม ถึงองค์พระเลยสาธุสาธุสาธุ ครับส่วนเจ้าหน้าที่โม่ปูนก็โม่ปูนส่งต่อเพื่อ ให้ญาติสายบุญเราหิ้วไปสู่องค์พระนะครับต่อกันไปเรื่อยๆทีละกระป๋องกระป๋องนะครับผมไปด้วยกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นสะพานบุญให้ทางวัดหนองม่วงเราด้วยนะครับ แวะไปผ่านมาอย่าลืมเข้ามานมัสการขอพรหลวงพ่อใหญ่ วัดหนองม่วงเรานะครับยินดีต้อนรับเสมอครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆสำหรับ พิธีเทปูนหล่อพระองค์ที่สองนี้ ก็สำเร็จไปด้วยดีนะครับ องค์ที่สองวันที่13นะครับผม เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยลงตัวทุกอย่าง สำเร็จสมบูรณ์ครับสาธุสาธุสาธุครับอนุโมทนาร่วมกันนะครับผม ครับ คลิปนี้อาจจะยาวไปนิดนะครับ ท้ายสุดสุดท้ายท้ายก็จะขอล่ำลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม วันพรุ่งนี้วันที่ 4นะครับ มาร่วมชมพิธีองค์ที่3ต่อไปนะครับ สำหรับท้ายสุดท้ายคลิปนี้ไทยขอลำลาไปก่อนพร้อมกับ นักร้องเสียงเพราะ ประจำวัดหนองม่วงเรานะครับผมชมไปด้วยกันครับ
หากท้อใจ เชิญมาไหว้ว่าพ่อใหญ่ อยู่ไม่ไกล ใกล้กับเขื่อนกระเสียวขับรถเลี้ยวเลี้ยวขึ้นมาบนเนินขอเชิญขอเชิญ ทุกท่านเดินชมวิว วิวทิวทัศน์ที่วัดหนองม่วง ตำบล นิคม กระเสียวด่านช้างสุพรรณบุรี ญาติโยมนี้มาทำบุญทุกปี ผ้าป่าหรือมี กฐินไม่สิ้นสายบุญ ท้าวเวสสุวรรณแห่งนี้นั้นมีบุญญาท่านที่บูชา สมความปรารถนา ได้สมดังใจ สมกับที่ได้ มาวัดนี้จึงมีเสน่หา ได้มาแล้วสุขใจ ท่านพระครู วินัยทร ท่านได้สั่งสอนญาติโยมให้ทำดี มีจิตเมตตา จิตอาสา พึ่งพา ท่านจึงพัฒนา วัดนี้ จนเจริญ ท้าวเวสสุวรรณแห่งนี้นั้นมีบุญญาท่านที่บูชา สมความปรารถนา ได้สมดังใจ สมกับที่ได้มา วัดนี้จึงมีเสน่หา ได้มาแล้วสุขใจ ท่านพระครู วินัยทอง ท่านได้สั่งสอนญาติโยมให้ทำดี มีจิตเมตตา จิตอาสา พึ่งพา ท่านจึงพัฒนา วัดนี้ จนเจริญ
เยี่ยมครับเยี่ยม